สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจากวันนี้พี่โยก็จะมาส่ง น้องสาวกับที่ทำงานนะจ๊ะที่ว่าเป็น ครูเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนแถวปักธงชัยนี่เด้อจ้ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้นี่ แต่ว่าก่อนจะไปส่งก็พากันแวะมาเที่ยววัดป่าภูผาสูงก่อนนะจ๊ะ เป็นวัดที่ว่าพี่โยเคยพามาทีหนึ่งเลยจ้ะตอนนั้นก็มาส่งน้องสาวนี่เลยจ้ะ ตอนนั้นเขากำลังจะทำไอ้ตัวสกายวอล์กนะจ๊ะที่ว่าพี่โยมาครั้งแรกนะเขากำลังทำแต่ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วละจ้ะ พี่โยก็เลยจะมาอยากเที่ยวมาดูอีกทีหนึ่งก็เลย พากันมาก็มีน้องแก้มมีนักกบแล้วก็มีน้องแนนมานะจ๊ะนี่ก็เลยแบบว่า ถึงทางเขาก็จอดรถไปข้างนอกนู้นแล้วก็เดินมาเอาจ้ะเขาไม่ให้เอารถเขามานะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูบรรยากาศภายในด้วยจ้ะว่าเป็นยังไง วันนี้มาแบบหนาสดๆเลยละจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศภายในวัดป่าภูผาสูงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของโคราชนะจ๊ะ ที่ว่ามีชื่อเสียง ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันจ้า ไปจ้ะน้องแก้มน้องกบน้องแนนแล้วก็ น้องสาวก็เดินไปเลยจ้ะนู่น ไป นี่ ไปนี่ถึงแล้วเดี๋ยวพี่โยพาไปดูสถานที่ ท่องเที่ยวนี่บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะจ๊ะนี่ ไป โอ้นี่ โอ้บรรยากาศสดชื่นนะจ๊ะ คนก็มาเที่ยวหลายอยู่จ้ะ ช่วงวันหยุดดานะจ๊ะ โยก็ก่อนที่จะไปส่งน้องก็เดี๋ยวจะพากัน มาเดิน แวะเที่ยวชมบรรยากาศ เดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะจ๊ะ มันเป็นผานะจ๊ะเป็นหน้าผาที่ชมวิวชมอะไรก็เลยชื่อว่าวัดป่าภูผาสูงนะจ๊ะโอ้ ลมเย็นดีจ้ะ อากาศร้อนแต่ว่าลมเย็น โอ้นี่ บรรยากาศสวยเลยจ้ะ เย็นสดชื่น นี่โอ้จ้ะ โอ้บรรยากาศสวยงามเลยจ้ะ มองเห็นหลังคาบ้านคนเล็กๆ ใครมาโคราชก็แวะมาเที่ยวเด้อจ้ะอยู่ติดถนนมิตรภาพเลยล่ะจ้ะ แต่ก็จึงเข้ามาลึกคันนะจ๊ะทางเข้า บรรยากาศ แต่อันนี้ยังไม่ได้ไปสกายวอล์กอันนี้แค่แวะมา ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะจ๊ะ ลมเย็นดีจ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูวันไหนอีกก็เดี๋ยวติดตามไปดูกันนะจ๊ะ มาจ้ะ ไปต่อไปพี่โยจะไป เดินดูไปทางสกายวอล์กต่อนะจ๊ะ โอ้ธรรมชาติ ร่มรื่นนี่จ้ะแดดร้อนแต่ว่ามาข้างในนี่แล้ว ร่มรื่นดีนะจ๊ะ วันนี้วันหยุดก็พาน้องแก้มกับน้องแนนมานั่นแมรี่มาไม่ไหวด้วยจะปวดขาไปดำนามา นี่อะไรน้องแก้ม โอ้ นี่ก็มีสัตว์ ป่าสัตว์ธรรมชาติ สวยงามนะจ๊ะ ไป
สวัสดีจ้า
น้องแนน ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ส่งมาให้เด้อนะ พอดีเมลีไปดำนาก็เลยปวดแข้งปวดขาไปวัดได้นะจ๊ะก็เลย รถคันน้อยได้ก็เลยมาได้แค่นี้ <laughs> เลยเอาน้องแก้มกับน้องแนนมาแทน
น้องแก้มยืนอ่ะน้องแก้มยืน
แก้มยิ่งไกลๆเถอะ
มายืนไกลๆเยอะมาไกลๆ
เอ้ย
มาไกลๆไม่เห็นตัวหนูน่ะ
น้องแก้มอยากถ่ายรูปด้วยจ้ะเนี่ย
ไง ไปปะ
เดินไป เดี๋ยวพี่โยพาไปดูเรื่อยๆนะจ๊ะ บรรยากาศสดชื่นดีด้วยจ้ะนี่นะ อันนี้ผาลากทรายนู่นมองไปข้างล่าง ทางขึ้นเลย น้องแก้มสนุกสนานเนี่ยจ้ะเดินไม่เหนื่อย หลังจากที่พาขึ้นเขาหลายรอบแล้ววันนี้พามาเที่ยวมาพักผ่อน จะเดินดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้ะนี่จะเป็นทางขึ้น ไปเยี่ยมชมสกายวอล์กนะจ๊ะ นู่นจ้ะสกายวอล์กที่พี่โยว่าจะขึ้นไปนะจ๊ะ ยังอีกยาวไกลจ้ะ ก่อนจะขึ้นสกายวอล์กก็ต้องนี่จ้ะ เดินลงไปเลยพี่โยทำไมรู้สึกมันเสียหอบเลยเดี๋ยวจ้ะนี่
หนูแบบว่า
การนู้นสกายวอล์กอยู่บนนู้นจ้ะ ตอนนี้ต้องลงไปหาทางขึ้นก่อนนะจ๊ะ จุดชมวิวอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ บรรยากาศสวยนะจ๊ะ ตอนที่พี่โยมาครั้งแรกนั่นคือเขากำลังสร้างนะจ๊ะยังสร้างไม่เสร็จ แต่ตอนนี้พี่โยก็ไม่ได้มา หลายปีแล้วเขาก็สร้างเสร็จแล้ว พี่โยก็เลยว่าจะพามาดูจ้ะ ว่าหลังจากที่ว่าสร้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะ จะเป็นสกายวอล์กไว้ให้เดินให้ ขึ้นไปชมวิวชมอะไรนั่นแหละจ้ะ วันนี้วันหยุด ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ บรรยากาศวิวสวยเลยจ้ะ โยเดินขึ้นกัน ทางขึ้นก็เหนื่อยอยู่จ้ะ ไปเรื่อยๆขึ้นไปดูกัน นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะจ๊ะนี่บรรยากาศดีเด้อจ้ะลมแรงดีจ้า บรรยากาศสดชื่นเลยจ้ะ จุดชมวิวนะจ๊ะ ทางขึ้นไปอีกนี่ยังขึ้นไปไม่สุดนะจ๊ะนี่ บรรยากาศสวยอยู่นะจ๊ะ ยังขึ้นไปไม่ถึงข้างบนนู่นเลยจ้ะ
เอ็งไปเนอะ
เดี๋ยวก่อนสิลูก นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะจ๊ะนี่
แดดบดด้วย
โอ้
หนาว ไปละ
พี่โยมองลงไปข้างล่างก็เสียวเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าอยู่เย็นดีเด้อจ้ะบนนี้ อากาศร้อนแต่ว่าเย็น ลมมันพัดเย็นมาเลยนะจ๊ะ บรรยากาศสวยใคร ผ่านมาแถวโคราชก็แวะเด้อจ้ะนี่ วัดป่าภูผาสูงนะจ๊ะ มาชมวิวชมบรรยากาศสวยงาม ไปจ้าเดี๋ยวพาขึ้นไปดูเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปจ้ะ หลังจากที่
ความขัดข้องทางพระธรรมวินัย ไปกราบเรียนถามท่าน ท่านจะชี้แจงให้ฟังจนหายสงสัย โดยท่านจะตอบข้อซักถามนั้นๆ ตามที่พระวินัยบัญญัติไว้เสมอเช่น ครั้งหนึ่ง
ก่อนขึ้นก็ต้องไหว้
ทางสำนักพระราชวัง
ก่อนนะจ๊ะนี่
นิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่ไปฉันในพระราชวัง มีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็นประธาน เมื่อพระสงฆ์ในเวลาพิการ คือตั้งแต่ตะวันเที่ยงแล้วไปจนถึงอรุณของวันใหม่ เป็นอาบัติปาจิตตี
แล้วพี่โยก็จะไหว้ขอพรก่อนนะจ๊ะ
ตามสิกขาบท แห่งนักเรียนชั้น
ก่อนขึ้นไปเยี่ยมชมนะจ๊ะ
ถ้าเป็นภิกษุ
แต่
มาถึงพระพุทธเทศนาจากนั้น ก็ถวายผ้าไตร
ก็ได้ ขึ้นมาข้างบนเลยนะจ๊ะ
หรือไม่
จ้ะ
ก็ตอบข้อร้องด้วยเป็นหลักฐานข้อยุติ เมื่อผลมาถึงท่านเจ้าคุณอุบาลี พระเจ้าอยู่หัวตรัสว่า เจ้าคุณว่าอย่างไร ท่านเจ้าคุณอุบาลีถวายพระพรว่าให้ถือเอาเวลาท้องถิ่น
บรรยากาศนะจ๊ะ
ที่ตนเข้าไปอาศัยอยู่
บรรยากาศสดชื่นร่มรื่นดีนะจ๊ะ
พระเจ้าอยู่หัว เสวยพระพักตราคารสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
แต่
และทรงตรัสว่าเป็นอย่างไร
น้องแนนก็เดินไปนั่นแหละจ้ะ
สมเด็จพระมหาสมณเจ้าถวายพระพรว่า
หลังจากที่เราตอนพี่โยมาครั้งนั้นก็กำลังสร้างตรงนี้เลยจ้ะ
เราได้เกิดจาริกต่อไป จึงยุติลงเพียงนั้น ต่อมา
โยให้ดูบรรยากาศ
อุบาลีก็ประมาณ
โอ้ โยจะสิยืดไหมจ๊ะ ภาษาโคราชก็สิยืดนะจ๊ะ
เดินฟังหนูเจอฟัง
เสียวน้องแนนเสียวเดินฝั่งนี้น้องแนนเสียวจ้ะ ขึ้นมาก็เชิงเสียวๆที่ยืดเหมือนกันเลยจ้ะ โอ้โห มองดูมันก็เชิง เสียวๆนะจ๊ะนี่ จ้ะ โอ้ น้องแก้มกล้าขึ้นไหมนั่นน่ะ ขนาดอยู่ขึ้นมาก็ยังเชิง บาปจะลมแรงมาก เห็นวิวทิวทัศน์ สวยงามเลยเด้อจ้ะ โอ้ลมอย่างแรงเลย สวยนะจ๊ะพี่โยมาตอนนั้นก็ยังสร้างตรงนี้ไม่เสร็จนะจ๊ะตอนนี้สร้างเสร็จแล้วสามารถขึ้นมาได้แล้ว บรรยากาศสดชื่นจ้ะ โอ้ลมแรง น้องแก้มกลัวแล้ว น้องแก้มสั่นอยู่เลยจ้ะ โอ้ ลมแรงด้วยแล้วก็มันก็น่าแบบหวาดเสียวได้นะจ๊ะ ได้เดี๋ยวให้น้องแก้มน้องแนนเดินนะจ๊ะลมแรงนะจ๊ะ สกายวอล์กของกันนี่นะจ๊ะก็ไม่ถึงสกายวอล์กนะจ๊ะก็เป็น สถานที่ที่ว่าไปจุดชมวิวนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบทั่วไปนี่นะจ๊ะ สวยงามดีจ้ะ ขาวๆน้อยๆนั่นบ้านคนด้วยจ้ะข้างล่าง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจ้ะพากันเดินมาเรื่อยๆแหละเป็นไงน้องแก้มสนุกไหมลูก ไหนเสียวเย็นนี่ แก้มขึ้นมาบนที่สูงแล้วจะเราก็ลมได้ บรรยากาศนะจ๊ะสวยงามนี่จ้ะ มาเที่ยวพักผ่อนนะจ๊ะนี่ ลมเย็นดี โอ้ดูเสียงลมด้วยจ้ะ
ปีแล้ว
ได้
เป็นผู้ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ มีความวิริยะอุตสาหะ ปรารภความเพียรสม่ำเสมอไม่ท้อถอย มีข้อวัตรปฏิบัติอยู่อย่างตามสมณสารูป
เห็นชัดไหมนะ
ชานุวัตรและการปฏิบัติ
ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศที่ว่าได้มาเที่ยวกันนะจ๊ะ
อย่างสา
<laughs> โอ้นี่จ้ะมานี่ก็เดินชมมาเรื่อยๆบรรยากาศ ลมแรงดีจากข้างบนนี่
ที่
เจ้าน้องแก้มบอกว่าหนาวเลยจ้ะ ตามน้องแก้มนะจ๊ะให้น้องแก้มมา
มาในด้วยกัน
พามาเที่ยวชมวิวนี่
ที่จะต้องทำอะไรที่สำคัญ จำเป็นอยู่เอง ที่จะต้องขอความ
แดดร้อนๆแต่ว่าเย็นดีนะจ๊ะนี่เดินถอดรองเท้าได้เลยจ้ะนี่ อากาศเย็นมาก ถึงจุดตรงนู้นตรงนี้ก็พากันไป เที่ยวถ่ายรูปไปนะจ๊ะ
ดังนั้น
บรรยากาศ พี่โยก็เสียวเหมือนกันนะจ๊ะ เสียวท้องเลยจ้ะ มองลงไปข้างล่าง ปึ๊บ ดูอะ พี่โยมองลงไปข้างล่างก็เสียวท้องเลยจ้ะ ลมแรงนะ วัดป่าภูผาสูงของจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ ใครอยากมาเที่ยวก็เสิร์ชหาใน Google ได้เลยเด้อจ้า ไป วิว วิวก็สิยืดอยู่เด้อจ้ะนี่ เดินมานี่ อากาศร้อนแต่ว่าลมเย็นดีจ้ะนี่ เดี๋ยวก็พามาเที่ยวชมช่วงวันหยุด ถ้าไม่ได้มาส่งน้องก็จะไม่ได้มา <laughs> มาส่งน้องมาปักธงชัยก็เลยมีโอกาสมาเที่ยวเลยเด้อจ้ะ
ทางเข้าแล้วก็ทางออก
ไปจ้ะ เดินลงกันแล้ว โอ้ ไปทางนู้นนะจ๊ะ แต่ก่อนนี้มีแค่ถ้ำเดินทางต่ำนะจ๊ะ ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนี่หรอก เพราะว่าเขาเพิ่งจะทำเสร็จ ลมเย็นดีจ้ะ พามาชมบรรยากาศภายในวัด
ครูอาจารย์ที่ท่านได้เคยนำไปทำก่อน ท่านได้ประสบความทุกข์ยากมาสักนานแล้วบ้าง กว่าท่านเป็นผู้ที่
นี่เป็นเหมือนอุโบสถนะจ๊ะ ของวัดเลย
องค์
อุโบสถวัดป่าภูผาสูงเลยเด้อจ้ะนี่ ทำขึ้นไปนะจ๊ะ สวยงาม
ถึงเกิดอุปสรรคบ้างในการทำความดี
ถ้าใครไม่ได้มาก็เสิร์ชดูใน Google ก็ได้นะจ๊ะ วัดป่าภูผาสูงของจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ จะแนะนำสถานที่มาที่อะไรอยู่จ้ะ มาเดินเที่ยวกับพี่โยเด้อจ้ะ จ้ะ ก่อนเข้าไปในอุโบสถนี่ไปไหว้พระนี่ก็เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนข้างนอกก่อนนะจ๊ะ แล้วจะเอาดอกไม้ไปไหว้ในตัวอุโบสถเอานะจ๊ะ จุดธูปจุดเทียนก่อนจ้า ไปจ้ะ
ได้แล้ว มาหนูมาเตรียมเลย มาเตรียมเลย
พาน้องแก้มมาทำบุญนะจ๊ะ สวยงามเลยจ้ะ จ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในอุโบสถของวัดนะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อพระนอนนะจ๊ะ องค์ใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยวน้องแนนก็ น้าแล้วก็น้องสาวน้องแก้มกำลังไปไหว้พระกันนะจ๊ะ บรรยากาศ
ทำยังไงโพสให้เห็นสวยๆนัดเลย
สวยงามนะจ๊ะ
ยืนตรงไหนดีให้เห็นพระองค์ท่าน
เดี๋ยวจะใครที่ชอบแบบว่ามาเที่ยววัดธรรมชาติสดชื่นนี่ก็มา วัดป่าภูผาสูงจังหวัดนครราชสีมาได้เด้อจ้ะ บรรยากาศสวยงาม เดี๋ยวพี่โยขอไหว้พระก่อนนะจ๊ะ พี่โยพามาชมบรรยากาศภายในอุโบสถนะจ๊ะ สวยด้วยจ้ะ วันนี้วันพระนะจ๊ะก็เลยพาน้องแก้มน้องแนนมาหาไหว้พระทำบุญไป
ดอกไม้ก็กราบไหว้ก็บานลูกบานก็งามเที่ยว พระแก้วมรกต
บรรยากาศสวยงามจ้ะ จ้ะหลังจากไหว้พระ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เตรียมตัวเดิน ลงกลับไปหารถนะจ๊ะ แก้มไปดูอะไรอีกน้อ
ไก่ใส่รองเท้า
แก้มไปดูอะไรลูก
ดูไก่
ดูไก่
ไก่มีขน
ไก่มีขน
อ้าวไก่มันก็มีขนเองลูก
ไก่น้
ไก่มีถุงเท้า
ไก่มีขนมีถุง
<laughs> ไก่ไหนเนาะไม่มีขน ไปจ้ะ เดินทางกลับแล้วนี่เดี๋ยวก็จะไปส่งน้องกับโรงเรียนนะจ๊ะ เป็นไงสนุกไหมน้องแก้ม
เสื่อมลง
น้องแก้ม
ไม่รู้
สนุก
บอกสิคะ
<laughs> เดี๋ยวชวน FC มาเที่ยวดังเว้ยนี่น้องแก้ม
พาไปหาเห็ดไว้ข้างหลังเดี๋ยวนี้นะมีเห็ด เห็ดละโงกนั่นน่ะ
นี่ก็เป็นทางออกนะจ๊ะ
เห็ดละโงกกับงูเขียว
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จะก็พากันมาเที่ยววัดป่าภูผาสูงนะจ๊ะ FC คนไหนที่อยากมาเที่ยวก็มาเด้อจ้ะนี่ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนเด้อจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ รัก FC ทุกคนนะคะ
นะจ้ามาเที่ยวด้วยกันเด้อ